สรุปผลงาน
เฮ้ย ละเอียด
หลังนี่ตัวหนึ่ง เอ้า เอียนใหญ่
เอียนใหญ่ จะได้อีกแบบนี้ ถืกจักหลัง
ตัวนี้บ่มี ถืกสามหลัง ครับ ออกให้หน้าใช่เนาะ
โอ้
สองตัวน้อย
ตัวนี้สองตัวน้อย ในการ นั่น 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 นั่น
อันนี้หนักกว่าหมู่จักหลังจักตัว
หน้าเฮาวะนี่
ใส่อยู่ใต้พุ่น หม่องตาพาไปใส่ตะกี้ ครับ อู้ ตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เลย อู้ มันจะออกนี่
ออกกันแล้ว
เนาะ ไว้
ครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่ ไว้อยู่ขึ้นหนักเถอะ
ต้มอะไรต้ม
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นำนะครับ ขอบคุณครับ